เอายัง
อืม
เอาเฮ้ยไอต่อมึงอย่าไปดูเมียไอ้ก๊อฟอย่างนั้นดิก๊อฟมันดูอยู่ เอ้า กูบอกว่าไอ้ก๊อฟมันดูอยู่นั่นชิบหายไรสัตว์คราวนี้ ก๊อฟมันดูอยู่ก๊อฟมันดูอยู่ไปแอบดูเมียไอ้ก๊อฟระวังไอ้ก๊อฟมันดูอยู่มึงดูดิก๊อฟมันดูอยู่ ก๊อฟมันดูอยู่ เมียมันสวยกูรู้แต่ว่าไอ้ก๊อฟมันดูอยู่มึงดูดิก๊อฟมันดูอยู่ ก๊อฟมันดูอยู่ไปแอบดูเมียไอ้ก๊อฟระวังไอ้ก๊อฟมันดูอยู่มึงดูดิก๊อฟมันดูอยู่ ก๊อฟมันดูอยู่อ่ะเมียมันสวยกูรู้แต่ว่าไอ้ก๊อฟมันดูอยู่มึงดูดิก๊อฟมันดูอยู่ You know who มองไปมองมาหรือว่าไอ้ก๊อฟมันดูกูจริงๆมันมองไอ้ต่อเพราะว่าไอ้ต่อมันอาจชอบเมียมันแต่มันก็ไม่สำคัญถือว่ากูพูดเล่นๆละกัน แต่ว่าอาจจะเป็นน้องชายมันตามสไตล์ไม่แน่ไม่นอน อาจจะเป็นคนนี้หรือว่าอาจจะไม่ใช่แต่ที่แน่ๆไม่ใช่กูแน่นอนเพราะกูไม่ได้ชอบเด็กคนนี้ของมันเลยกูชอบอีกคน ไม่เป็นไร แค่นี้แล้วกัน